ขอเชิญร่วมงานทำบุญปิดทองไหว้พระประจำปีหลวงพ่อสีแสงกลางเดือน3บุญข้าวหลามณวัดป่าพลึกตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีระหว่างวันที่1ถึง4กุมภาพันธ์ 2569 ร่วมงาน 4 วัน 4 คืนมหรสพสมโภชยิ่งใหญ่ชมฟรีตลอดงานวันอาทิตย์ที่1กุมภาพันธ์กลางวันชมการแข่งขันเรือพื้นบ้านชิงรางวัลพร้อมถ้วยเกียรติยศกลางคืนสนุกกับดนตรีร่วมสมัยซุ้มไก่เก่ง
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร เจ้าของส่วนความสาวให้เงาใจไว้คอยไทยเรามีนะ
วันจันทร์ที่2กุมภาพันธ์กลางคืนชมลิเกสองพระเอกยอดกตัญญูอดิเทพฟ้ารุ่ง
จากทีมงานการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่ง น้อมรับใช้สู่สายตาผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
วันอังคารที่3กุมภาพันธ์กลางคืนชมลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี
ลุงฟ้ากฤษดาบารมีแสดงแล้วจ้าแม่จ๋า
พบกับเจ้าหนูดำดง
ฉันซื้อดำดงอยู่ดงพงไพ่ไม่เคยเจอแสงสี
วันพุธที่4กุมภาพันธ์ปิดท้ายงานพลาดไม่ได้สนุกสุดมันไปกับรำวงย้อนยุคชื่อดังกิ่งแก้วโคราชเต็มวง
ชื่นใจไม่จ้า ขอเอาว่าจะมาขอ เดินมาเดินหัวรอนี่ละหนอผู้หญิงหน้าเงิน
ทอดพระป่าสามัคคีตลอดงานเปิดจองร้านค้าวันที่ 24 มกราคม 69 เป็นต้นไปงานบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวงานประจำปีปิดทองไหว้พระหลวงพ่อสีแสงกลางเดือน 3 บุญข้าวหลามที่วัดป่าพลึกตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีคณะสงฆ์คณะกรรมการวัดและชาวบ้านชุมชนวัดป่าพลึกร่วมกันจัดงาน
ถนนมิสน รักพี่นี่มันคนจนโง่โซ รักแยกเพราะเงินมาแทรกแยกก่อรักจึงไม่รอเพราะเรามันบาโทนา ไม่อาย